การรับน้องครั้งแรกของทอมมี่โดย
หนูตื่นหนูตื่น
เดี๋ยวตอนนี้
จริงเราเสียงดังก็ได้เว้ย
เออว่ะทำไมวะ
ไอ้ทอมมี่เนี่ยแม่งเป็นคนที่ขี้เซามากนอนได้ทุกที่ จริงจริงๆนี่เวลาไปทำงานนี่มันเอาหมอนล็อกคอไปด้วยเลย
เอาจริงมั้ยอันนี้
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
วันนี้ไป Onsen วันนี้ไป Onsen
ไม่คือวันนี้ทำไมเราถึงเดินมาแล้วตอนที่มึงมาตอนซีซั่นหนึ่งอ่ะมึงเดินมาไหมแบบนี้วันนี้
อยากรู้
เออ
ซีซั่นหนึ่งครับผม
ไม่มีไปดูทำไมซีซั่นหนึ่งดูซีซั่นสามดิผมมาแล้วเนี่ย
อยากดูไหมครับน้องสยองขวัญน้องสยองขวัญนะปิ้ว
จัดหนักเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้นี่เลย
ไม่ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
รู้สึกไงบ้างเนี่ย
ความรู้สึกเหรอก็จริงแล้วตื่นเต้นนะเพราะว่าการรับน้องนี่แบบมันน่าจะแบบมีอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่ตื่นตาตื่นใจฮะ
ทุกอย่างเว้ยมันต้องมีครั้งแรกตอนพี่มาเปิดครั้งแรกอ่ะโอ้โหกูซีดเลย
หน้าซีดทุยไม่ใช่โอ้โห
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
จริงปะเนี่ย
จริงเฮ้ยเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวก่อนดิ
เฮ้ยจะต่อยกูอีกแล้ว
ให้รุ่นพี่ถอดก่อนดิไหนก็มาเปิดให้น้องดูหน่อยอะไรเงี้ย
ไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตนี้จะได้เห็นกันอีกครั้ง
ถอดกันงี้เลยเหรอดูมันดีอะเนี่ยนี่นะครับก็ถึงเวลารับน้องของจริงครับแต่นี่นี่ใช่ไหมความหมายของสุกี้หม้อรวมเหมือนจะโดนลุมอะไรลุมอะไรสักอย่างพร้อมละไปไปจอดไปก่อนเลยมันก็เป็นพี่ใหญ่มันก็ต้องไปวะคือเดี๋ยวผมตามมาคือแบบว่ารุ่นพี่มันก็ต้องแบบว่ารุ่นน้องต้องเดินตามรอยเท้ารุ่นพี่ไงจะปูไปก่อนเดี๋ยวผมไปเดิน
ปูปู
นี่นะฮะไป
ตบมืออะไรบ่อย
อะไรของมือฮะ
เอาไปพี่ซีด้วย
จริงๆมึงยังไม่มึงไม่ได้อายขนาดนั้นด้วยบอกนะมึงดูไม่ค่อยอายนะเนี่ยเป็นกูถ้ากูเท่ามึงกูอายนะ
พี่วะ
เออแล้วเรามองไม่ค่อยเห็นไงเวลาไม่อยู่ลำพังก็ไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วนี่
ถ้าทุกคนยังไม่เห็นภาพนะจริงๆมันเป็น feel ที่แบบผมว่าอุ้ยมันช็อกได้
เอามาหนึ่งสองครับมาครับ
ตอนนี้พี่คิดฉายาให้มึงได้แล้วได้ฉายาให้ทอมมี่แล้วทอมมี่เด็กประถมของแท้
แต่ไม่อวยเลยเรื่องจริงนี่พี่ Mark นี่แม่งเด็กมหาลัย
โอ้ยจบแล้ว
จบแล้วด้วยเออ
จริงนี่มันกลิ่นหอมพิเศษจริงไหม
ก็หอมจริงนะ
มันหอมอะไรพี่
เออหอมจริง
ก็อะไรแบบแช่อยู่
เอาเลยเว้ยทอมมี่เด็กประถม
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยย้ายหมักนะ
น้องใหม่ไฟแรงหรือเปล่า
ยังไม่กล้าว
เฮ้ย
เก่งเก่งหมดแล้ว
ไปเข้าไป
เราพี่สาว นะ
โอเคมึงอยู่ไปกูเป็นกูเป็นคนธรรมดานี่แหละ
นี่นะครับนี่นะครับส่งทอมมี่ไปแข่งคนเดียวนะครับถ้าทีมผมแพ้มันก็โดนทำโทษคนเดียวนะ
ใช่สู้เว้ยสู้ทอมมี่ไป
สู้ในความรู้สึกนะ
สู้
เราครับโดนทำโทษก็คือทอมมี่ครับผม
คนที่ออกมาคนแรกๆอ่ะโดนมาให้หมดเลยดีกว่า
ไอ้เมยเราต้องยืนบนหนังสือพิมพ์อ่ะแล้วมันต้องใกล้ๆกันอ่ะแคบใกล้เท่าไหร่ก็ยิ่งใกล้เท่านั้นโอ้โหใกล้ใกล้แค่ไหนเรียกว่าใกล้
โอ้ยมันนึกบอกเลยนะว่าสบายสบายคนช้างปองแปงสอง
อ่าเรียบร้อยนะฮะ Onsen แห่งแรกของพวกเรานะฮะเป็นยังไงบ้างทอมมี่
ก็จริงๆก็ไม่เคยมา เอ่ออะไรนะสารสัมพันธ์อย่างเงี้ยครับ
สารสามสัมพันธ์จนพันกันหมดเลยนะ
ก็หลายๆคนอาจจะมองว่าแบบทะลึ่งอะไรอย่างเงี้ยจริงจังนะครับแต่ว่าจริงๆผมว่า
ทะลึ่ง
มันเป็นเออทะลึ่งใช่
สนุกไงก็เราขำๆเรารู้จักกันนานแล้ว
อย่างนี้มันเป็นการกระชับมิตรอย่างหนึ่งครับมันทำให้แบบว่าสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ย
โอ้โหเฮ้ยพูดดีขนาดนี้ขอจับมือหน่อยดิ
รู้สึกชอบใช่ไหมวันหลังมาอีกไหม
ไม่อะ
ไม่ได้ดิอยู่ด้วยกันต้องอยู่ด้วยกัน
โอเคมึงอยู่ไปกูเป็นกูเป็นคนธรรมดานี่แหละ